ตลุวนะคหเนเคหะวัตุมหิเขเต ภูมาจยันตุเทวาทลทลวิสเมยขะคันตปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ โพนโตเยเทวาสังฆาดุลาเทพดาเจ้าทั้งหลายอันศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ในสากลจักรวาลอันได้แก่ภูมิเทวดาอากาศเทวดาลุกขเทวดาพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่สิริคุตอำมาตย์เมน้อยนาถธรณีพระศรีสันเพชรพระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพาลีเจ้าชัยมงคลเรืองฤทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์ประจำอยู่ทิศต่างๆทั้งเบื้องล่างและเบื้องบนจะอยู่ไกลหรือไกลข้าพเจ้า ขออัญเชิญ มารับเอาเครื่อง สังเวยพลีกรรม อันลูกหลานได้น้อมนำถวาย บูชา ซึ่งลูกเทวดาทั้งหลายที่อยู่ณสถาน บ้านเรือนอันเป็นมงคลนี้
พระภูมิเจ้าที่
ขอให้มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ประทานพรให้ลูกหลานได้หายเจ็บป่วย โรคภัย ให้เป็นอิทธิฤทธิ์ เป็นปาฏิหาริย์ให้ลูกหลานให้หายโดยฉับพลัน โดยโอสถวิเศษนั้นให้สถิตเสถียรอยู่ใน เครื่องสังเวยพลีกรรมที่ ลูกเทวดาเจ้า ได้รับได้เสวยเรียบร้อยแล้วให้เป็นมงคลทิพย์ อาหารทิพย์อาหารที่เป็นรสเลิศอาหารที่ เป็นยาวิเศษให้ลูกให้หลานได้พึ่งพาบารมี ให้หายสัพพันปาฏิหาริย์ ให้ลูกหลานได้กระทำจึงคุณงามความดีต่อไปในสังคม ในบ้านเมืองในพุทธศาสนา ได้นำพา ครอบครัวให้เป็นสุข ตลอดกาลและตลอดไป พุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมัง อายุวัฒนังเตชีวิตัง ยาวนิพพานังสรณังคัจฉาธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ สังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานัง สรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัม
ได้กดบ่นี่ ได้กดบ่ หากดหม้องใด
ไป
ปิสังฆัง
เป็นใครอะไรยังไงคุณก็อยู่บนมาตรฐานฉบับเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อายุวัฒนังเตชิวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชิวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิ
เขาจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือจะเป็นทนายหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่ได้คิดเรื่องพวกนั้นเลยนะครับเราเราทำตามไปตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายคือตอนนี้ยังเป็นช่วงของการรับข้อมูลจากฝั่งที่
ตาติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชิวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆัง อายุวัฒนังเตชิวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิ
กล่าวหากล่าวโทษนะครับเราก็ รวบรวมข้อมูลนี้ก่อนแล้วเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมก็คงเชิญ
วาโยจาพุทธคุณังอรหังพุทโธอิติโสภควานะมามิหังอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชา
เชิญผู้ถูกกล่าวหามาให้การ อยู่ระหว่างพิจารณาครับมันก็ต้องดูว่า ข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับจะไปในขั้นตอนไหนจะเชิญมาจะออกหมายเรียกออกหมายจับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาต่อไป
จรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูนุตโลปุริสธรรมสา
ท่านจิรภพพันตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงรุ่งรองผู้การตำรวจสอบสวนกลางเป็นหัวหน้าคณะทำงานทำคดีนี้
ระถีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติวาโยจาธัมเมตังอรหังพุทโธอิติโสภควานะมามิหังสวากขาโตภควตาธัมโม
ซึ่งเมื่อวานนี้ คุณอ้อยจตุพร เดินทางมาที่กองปราบ ให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชม
สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินโยหิติอากา
กับตำรวจกองปราบ โดยคุณอ้อยจตุพรผู้เสียหาย
วิญญาณ
ได้ให้สัมภาษณ์อะไร
แล้วเกือบ สิบสองชั่วโมงเลยอะค่ะ
นันจาสังขานังอรหังพุทโธอิติโสภควานะมามิหังสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปัน
คือไปถึงตอนสิบเอ็ดโมงตรงแล้วเสร็จ เกือบจะ ไม่กี่โมงสี่ทุ่มครึ่ง
คุณผู้ชม
โนภควาโตสาวกสังโฆ
ไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อนะคะ